ไปไปไป
โอ้ยโอ้ย
ไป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 
เข้าบ้านไปเข้าบ้าน
โอ้ย
ไป
เข้าไปในบ้านเ
เข้าบ้านไป
โอ้ย
ข้าบ้าน
ไป
เร็ว
เอ้ยไปดิ
เอ้ยหยุดหยุด
ไป
เปิดประตูเร็วเปิดประตูให้ด้วยเออไป
หยุด
Enderman ขอบคุณมาก
เออเข้าไปเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยู่ในนั้นไปนะอย่าออกไปนะ
ไปพวกเราเฮ้ย
โอ้ยไม่ทำไมผมไม่ทำไมผมไม่
ไปไปเฮ้ย
เอ้
ทำไมผม
เฮ้ยไอ้นี่มันขัดขืนเข้าไปเข้าไป
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย Enderman เออพอแล้วครับพอ
เออ
ไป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 บินกลับเว้ยบิน
โอ้ย
ไป
กลับบินกลับ
บินกลับดีกว่าพวกเรา
ไปกลับกลับกลับไปไปกลับกลับกลับ
ไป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 
เฮ้ยไปไหน เฮ้ย
ไปกันทุกคนไปกัน
ไปไหนกัน โอ้โหทุกคนผมโดนขังไว้ที่ The End แล้วบนตรงนี้มันเป็นเกาะด้วยเป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้อะตรงนี้มันเป็นเกาะแล้วซึ่งผมไม่มีของอะไรเลยที่จะออกไปได้ผมต้องหาวิธีออกครับ เฮ้ยตรงนี้มีของให้ใส่นี่มาทุกคนเฮ้ยเสียง Enderman เต็มเลยโอ้โห เฮ้ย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 เดี๋ยวตาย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  อุ้ยตรงนี้มีของอุ้ยชุกก้อชุกก้อชุกก้อโอเคครับแป๊บนึงขอหาอาหารก่อนจะตายมีของให้ใส่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวอุ้ย อะไรอะ slime block อีกแล้ว slime block ได้มา17อันครับแล้วก็ อุ้ยตรงนี้มีของให้ใส่อีกแล้วอุ้ยทุกคนบ้านสวยจังเลย แล้วตรงนี้ล่ะเฮ้ย redstone มี stick ด้วยแล้วก็มีเถาวัลย์แล้วก็มีบล็อก redstone อีกอันนึงนะครับทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก 3,000 ไลค์ได้ไหมครับทุกคนช่วยกันกดติดตามคลิปนี้หน่อยนะครับเอ้ยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนครั้งหน้าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปหน้านะเป็นความคิดที่ดีอ่ะอุ๊ยดาบไม้แล้วก็คอยผมเก็บของทุกอย่างอ่ะตอนนี้ เก็บอะไรบ้างก็ไม่รู้ sticky piston อุ้ยเฮ้ยอาหารอุ้ยตอนนี้ก็ต้องไม่มีอาหารพอดีเดี๋ยวขอเผาอาหารกันนะครับ observer เดี๋ยวเขามีเตาให้เราไหมอ๋อมีเตาให้เรานี่มันที่เผาแร่เอ้ยที่เผาเนี่ยอยู่ไหนอ่ะแป๊บนึง ตัดมาตรงนี้เอาก็ได้เดี๋ยวผมตัดมาตรงนี้เอานะครับ ตัดไม้ก่อนเพียบแล้วเราก็ทำเป็นเตาเผาให้เรามีของกินเอาเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมต้องหาวิธีออกก่อนนะครับซึ่งวิธีออกก็คือเหมือนผมจะมี observer แล้วก็ผมสามารถทำเป็นรถได้นะแบบเขาเรียกว่ายังไงรถเคลื่อนที่ที่ทำแบบมันจะขยับตัวไปเรื่อยนะครับทุกคนโอเคนั้นเดี๋ยวเราใช้วิธีนี้แหละใช้ slime block ด้วยครับใช้ของแค่นี้เราก็เดินออกได้แล้วนะฮะเหมือนเขาจะไปทางนี้นะครับเพราะเขาบินไปทางนี้ Enderman ทำร้ายเราไปเนี่ยไม่แน่ใจอะออกทางนี้กันออกทางนี้เดี๋ยวขอเอาอาหารเพิ่มเติมก่อนครับเดี๋ยวค่อยทำเอาที่ขุดมาด้วยที่ขุดไป อุ้ย Enderman เดี๋ยว ยา อุ้ย Enderman เกิดเยอะจังเลยวะ เฮ้ย3ตัวอย่าพึ่งเอ้ยแป๊บนึงครับ Enderman ตีแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวโอเคก่อนอื่นเลยเราต้องทำให้บล็อกมันรองกันครับน่าจะต้องวางอย่างนี้โอเคครับแล้วก็วาง slime อย่างนี้แล้วก็ piston ไม่ใช่ครับผิดอันแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยว
ทาง
กูนั่นแหละกูพูดแล้วไงทำไม3 2 1ทุบก่อนแป๊บนึงนะครับ slime แล้วก็อันนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงครับโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงอาจจะงงๆหน่อยครับ แล้วก็แป๊บนึงนะครับเจ็บอันนี้ วาง observer ใช่ไหมโชว์ให้คว่ำ
ใช่ใช่ใช่ความ
โอเค3 2 1แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนฮึบ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วาง observer ให้มันคว่ำนะอย่างนี้คว่ำยังอ่ะ อันนี้คว่ำยังไม่คว่ำแป๊บนึงครับเราต้องให้วางให้มันคว่ำก่อนอ่ะโอเคคว่ำนะครับแล้วก็ทุบแล้วก็เอาด้านล่างไม่ให้มีอะไรติดนะอย่างนี้โอ้ยจะได้ออกไหมใน The End ขอเวลาขุดก่อนนะครับทุกคนขอเวลาขุดสักครู่อย่างนี้อย่างนี้ได้แล้วเฮ้ยแป๊บนึงโอ้ยผมจะตกผมจะตกจะตกไหมเนี่ยอย่ามีอะไรตีนะโอเคนะสัญญาณนะว่าจะไม่มีใครตีนะครับอย่างนี้แหละขอเวลาขุดสักครู่ครับเดี๋ยวผมรีบขุดก่อนแล้วเราจะรีบไปแก้แค้นคนกันนะโอเคแล้วก็เหลือตรงนี้ เหลือตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปได้แล้วขุดตรงนี้เสร็จไปเลยนะคือแบบไม่รอแล้วตรงนี้แล้วก็ อันนี้ด้วยปะเนี่ยเดี๋ยวผมขุดโอ้โห Enderman กี่ตัวปะเอออย่าตีนะ ไม่ได้มองหน้าไม่ได้หาเรื่องนะเฮ้ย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 โอเคได้ครับจึ๊บเอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วทุกคนเฮ้ยไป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  อุ้ยอันนี้ผมต้องเดินเองใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะนู้นแล้วกันไปไปไปเฮ้ยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อ๋อไม่น่าตกนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเกือบตกเกือบตกโอเคครับตอนนี้เราจะเป็นรถเดินทางไปเลยครับจนถึงเกาะตรงนู้นนะทุกคนโอเคไปอย่าลืมกดไลค์กันนะครับไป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  เดี๋ยวเราจะรีบโดยการปา Ender Pearl ไปเลยครับแต่ว่า ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงต้องปาระยะไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆปานะครับรอก่อนรอก่อนอีกสักแป๊บหนึ่ง ปาได้ยังเนี่ย อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ปาได้ยัง ยังไม่เอาครับขอเอาชัวร์ก่อนแป๊บนึงนะ โอเคปาไปเลยกัน ฮึบ โอเคครับเฮ้ย Enderman เฮ้ย Enderman วิ่ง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  Enderman มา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  Enderman วิ่งไล่ Enderman วิ่งไล่ วิ่งวิ่งกระโดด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 ฮึบกลับมาจาก The End นะครับทุกคนอุ้ยด้านบนมีหลุมอะไรด้วย ผมออกมาผมก็มาอยู่ห้องอะไรก็ไม่รู้มีสายไฟมีอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสายไฟป่ะ แล้วอันนี้เป็นไข่มังกรเอ้าหายไม่เป็นไรอันเนี้ยเฮ้ยดาบเพชรเอ้ย ดาบไปวะดาบเหล็ก sharp 4ตัวนี้ปุ่มสับเสีย เฮ้ยเห็นชื่อคนเห็นชื่อคนด้วยทุกคนเป็นไง เอาของก่อนชุดเหล็กได้ชุดเหล็กครับอันเนี้ย หมวกเพชรอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ถ้าเหยียบเป็นอะไร เฮ้ย ทีอะไรอ่ะ เฮ้ย จะมีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยมีอะไรไหมมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ย
ฮันแน่
กุ๊ก
ไปไหนน่ะ
กุ๊กพี่
ว่าไง
ออกมาจาก The End ได้แล้วแล้วกุ๊กมาทำไมฮะ
ลุกมาทางนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยกุ๊กเฮ้ยระเบิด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  เอ้า โอ๊ยเป็นหลุมอะไรหมดเลยเนี่ยกูลืมนึกไป <laughs> แบบทางไหน
<laughs> แตกหมดเลยแตกหมดเลย
ฟังหมดเลย
มีตกตายอ่ะ
<laughs> โอ้
แล้วกูตายเหรอ
ไม่ตาย อยู่ข้างล่าง
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตรงนู้นกูไปด้านล่าง
พังหมดเลย
ไป ทุกคนไปทุกคนไป กูนทำตรงนั้นให้เป็นห้องหน่อยเอาเฉพาะห้องกูนพอนี่
นนท์เตะกูแรงยังอ่ะ
กุ๊กรวมหัวกับเพื่อนแกล้งพี่ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยธนูไฟธนูไฟ
อ้า
นี่ บังอาจแกล้งคนอื่นบังอาจโอเคครับเราใส่ชุดเพชรดีกว่าโอ้ยอย่าตี แล้วเราไปไหนต่อเนี่ยอะไรเนี่ยทุกคนเขาอะไรพังหมดเลยเนี่ยนั่นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับเฮ้ยเห็นชื่อคนตัวนั้นอีกคนนึง ขึ้นไปดีกว่าขึ้นไปดีกว่า เห็นใครอ่ะเฮ้ยไหนโอ้ยตรงนี้ไปไงครับแป๊บนึงนะเหมือนจะต้องเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองขุดตามแมปโอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งจุ่มเข้าไปเลย น่าจะรอดน่าจะมาทางนี้ครับเดี๋ยวผมล้อตามทางเลยอะล้อเลยคลิปโอ้ตรงนี้ลงมามีเอ้ยชุด netherite ชุด netherite ทิ้งเลย โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยยากันไฟหมดเอ๊ะเห็นคนอยู่ข้างหน้าเฮ้ยมีคนแป๊บนึงนะมาดิใครอะใครอะ
เสียงใครวะ ใครโดนไฟอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไงโชว์
อ่ะ ที่นอน
วิของกากมากพี่ออกมาได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่อ่ะ
ตาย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  กากกากโอเคครับง่ายมากครับผม อุ้ยของไปเลยดีกว่าปึ๊บปึ๊บข้างหน้าเฟียเตรียมอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าแบบอยู่มุมฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะเพราะตรงนี้มันกล้องมันไม่เห็นไงอยู่ฝั่งซ้ายนะอยู่ฝั่งซ้ายของห้องอ่ะโอเคนะเฮ้ยของเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนี่อะไรอ่ะอันนี้เป็น อะไรวะอะไรวะ ดาบ netherite นะ ทิ้งไปกันเลยดีกว่าเฮ้ยอ๋อผมมีปีกด้วยนี่ อ๋อใช่เอ้ย เห็นชื่อคนอีกแล้วเห็นชื่อคนอีกแล้วใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ย นายเป็นใคร เฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยดักเหรอดักเหรอนี่
ขอตึงๆครับครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เดี๋ยวต้องเจอระเบิดอุ้ยไม่มีลูกธนู นี่
ระเบิดเวลา
โอ้ยโอ้ยตีตัวทำมันจังอะ ตายดิตายดิ
ไม่ตาย
มาดวลไหมดวลไหม
ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย
เออเอ้ยยังรออีกทุกคน ได้เราเอาจริงแฮะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง มา ไปดิไปดิตายเฮ้ยระเบิดเฮ้ย
บึ้ม ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย ไม่ให้หนีอย่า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 หนีตายตายไปตาย ทำไมตายยากจัง
วิแรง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 จัดแรงจัดอ้า
ไปตรงไป ตาย โอเคครับเขาตายแล้ว แหมไม่มีแค่นี้เหรอผมว่ามันน้อยเกินไปครับตอนมาผมตอนเขามาขังผมนี่คือแบบมันเยอะกว่าเดิมอีกหรือว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้องกลับขึ้นไปนะเอ้ยมีพูเอาพูมาเอาพูโอเคครับเหมือนผมรู้นะว่าเขาอยู่ด้านบนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นไปด้านบนดูแล้วกันบินได้ไหมเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่โอ๊ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายยังเดี๋ยวตายยังเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลุมมันเล็กนิดเดียวขึ้นยากเอาเป็นว่าเราต่อขึ้นไปเองดีกว่าเนาะไม่ต้องบินหรอกเนาะโอเคครับขึ้นไปดีกว่าแป๊บนึงนะโอเคนี่ไงเฮ้ยเห็นชื่อคน เฮ้ยคน
เฮ้ย
ไง
พี่นนท์มันอะ
อ้าวสวัสดี
พี่นนท์ลงมาแล้วพี่นนท์
อ้าว พี่นนท์กลับมาได้ไงเนี่ยมานี่ดิ
งงอะเดงงอะเด
สอยเป็นนกเลยสอยสอยต้องสอยต้องสอย
ยิงให้โดนเดยิงให้โดนเดยิงให้โดน
เฮ้ยลงมาตีกันดิ
ปึ๊บปึ๊บ
ไหนอยู่ไหนแล้ว
แล้ว
อุ้ยอุ้ย
ยิงไม่โดนสักนัดเลย
เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่ จัดการ
นี่อุ้ย
มาดิมาได้ไงเนี่ยพี่ มา
ไหนไหนไหน
นี่ นี่
ช่วยตี
ขึ้นไม่ได้
นี่
หน่อยเร็วมาช่วยตีหน่อยเร็ว
อุ้ย
แล้วขุดบล็อกขึ้นยัง
อ้าวบินมาแล้ว
ไปไหนแล้ว
ยิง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 นู่นนู่นนู่น
อุ้ย
ปึ๊บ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 
ไหนอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง
อยู่นี่นี่
มา
ลงไปลงจากเขาไปโอ้ยโอ้ย
ไปตกเขาไปตกเขาไป
เฮ้ยรอดเว้ย
เขาบินไปอีกแล้วอ่ะ
มานี่พี่นนท์วิ่ง มานี่
เราต้องเอาทีละคนอุ้ยเขามีสองคนนี่ตกไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตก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 อุ้ยเกือบตาย
อุ้ย
มาดิ
อุ้ย
มาดิ ไม่กลัว เอ้ย
ไปไหนแล้ว
เอ้า อ้าวเขาตายได้ไงอ่ะ
พี่นนท์พี่นนท์ทำอะไรเนี่ย
อ๋อพี่ฆ่าคน
ยิง
นี่
ยิง
ผมกลับมาแล้วพร้อมกับดาบไม้กลับมาเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเนี่ยอุ้ย
เอ้ยฆ่ามันเลยทุกคนมีคนฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่า
ผมมีแค่ดาบไม้อ่ะ
อืม
พี่ผมจะตายผมจะตาย
อืม
โชว์
เอออ่ะ
เอาโชว์ไม่พี่นนท์พี่ทำอะไรเนี่ยโอ้ยจะไปดับเลยใช่ไหมว้า
อืม อืม อืมโอเคครับทุกคนน่าจะหมดแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการแก้แค้นครั้งนี้นะครับสนุกดีครับผมชอบบินครับทุกคนเดี๋ยวบินให้ดูใหม่ ปิว โอเคครับเป็นไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้แก้แค้นเพื่อนๆด้วยอะไรคอมเมนต์มาเลยนะอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดไลค์ถึง 3,000 ไลค์เลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย